ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมคุณหมออเล็กซ์นะครับ มาพบกับคุณ
เวียงค่ะ
คุณเวียงเนาะ คือคุณเวียงเนี่ยมาจากสปปเลยครับมาทำเนาะ ครับ คือคุณเวียงใช้ตัวดีสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ตัวโมติว่าแบบมีชิป แล้วก็ที่สำคัญเป็นแบบสองกล้อง ผมจำได้ตอนนั้นมาทำก่อนสงกรานต์เนาะสิบเมษา
ใช่ค่ะ
เนาะ วันนี้มา follow up สองเดือน
ค่ะ สอง เดือน
คือคือผมว่าเมื่อกี้ที่ผมเช็คดูเนี่ย ผมว่าสวยนะ แล้วก็นิ่มด้วยนะครับ แต่แน่นอนนะครับผ่าตัดมีมันต้องมีแผลนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ผมก็วันนี้มาเลเซอร์ให้ ไม่ทำอะไรก็หาย แต่ถ้าทำแล้วไม่มีแผลเนี่ย มันคือสุดยอดของงานฝีมือเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ผมพูดซะเยอะเลย
<chuckles>
<laughs> ถ้าวันนี้มีคนจะทำนะครับ ฝากบอกนิดนึงได้ไหมครับว่าตัดสินใจถูกไหมครับ
อ่า ถ้ามีคนอยากทำ คิดว่าที่นี่ตัดสินใจถูก เพราะว่า มัน เราไว้ใจหมอได้อะ เรารู้สึกแบบ เรา เรา เราไม่ต้องกังวลอะไร ตอน ที่ทำนะ แค่แบบ เออ แบบมันพักฟื้นเร็วด้วย แล้วก็ ราคาโอเค มาก ราคาแบบว่ากับคุณภาพนะ มัน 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 make sense น่ะค่ะ
มัน make sense เนาะ
ค่ะ
สั้นๆเลย มัน make sense เราไม่ได้เอาเปรียบคนไข้เกินไปนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราทำอะไรเราก็แบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ วันนี้ถ้าใครมาจากสปปก็ฝากด้วยนะครับครับผมหรือว่าจะเป็นคนไข้คนอื่นที่ฟังก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าผมดูแลให้ที่สำคัญเนาะแล้วก็ คนไข้อันนี้เป็นตัวการันตีให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเบียงนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ